สวัสดีครับ แฟนเชลซีครับ Petr Boat จะพาไปดูถ้วยแชมป์โลกกันหน่อย ไปดูสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์กันหน่อยครับว่าเป็นยังไง แรกเริ่มนะครับ เดินทางไปนี่ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเซอร์ออสว l ลสโตแมนชั่นนะครับ จุดที่สโมสรซื้อที่ดินเอาไว้ เตรียมที่จะสร้างสนามใหม่ อันนี้ทางเข้าสโมสรครับ อันนี้คือเป็นทางเข้าหลักเลยบริทาเนียเกตนั่นเองนะครับ นี่เดินเข้าไปตรงบริเวณรูปปั้นปีเตอร์ออสกูดบรรยากาศสนามก็สุดยอดครับ สมกับคำว่าแชมป์โลก เจอป้ายนี่ครับเห็นไหม World Champions โอ้โห ทีมแรกของโลกและทีมเดียวในโลกที่ใช้คำว่า World Champions ได้ในเวลานี้ คราวนี้ก็ถึงจุดที่เตรียมที่จะ stadium tour ครับ ตอนนี้สโมสรมีเอาเสื้อนัดสำคัญมาวางโชว์ครับ อย่างอันนี้ยูฟ่าซูเปอร์คัพยุคทูเคิลอันนี้เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยุคของเอนโซมาเรสกาแล้วก็ตัวนี้ตัว rare มากครับ ราคานี้ไป ห้าหก หลักแล้วครับ ตัวนัดชิง ยู ซี แอล สองพันสิบสอง นี่ลูกบอลนัดชิง แล้วก็อันนี้เป็นยูโรปาลีกนะครับนี่ครับถ้วยมันมันแสบตาเหลือเกินถ้วยแชมป์โลกนะ มันมีทีมเดียวในลอนดอน ทีมเดียวในโลกที่สามารถคว้า trophy นี้ได้ ส่วนคนนี้ก็ไม่ใช่ใครครับ น้องเอิญนี่เองครับ แล้วก็พอเริ่มทัวร์สนามนะครับ เขาจะพาเราไปที่ตรงแมทธิวฮาร์ดิงสแตนก่อน จุดนี้ก็เป็นโซนที่ตั้งชื่อจากทางอดีตผู้บริหารของเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นคนมีพระคุณต่อสโมสร เอาเงินมาลงทุนช่วยเหลือสโมสรมากมาย แล้วก็พอซูมไปไกลๆตรงโรงแรมสโมสร World Champions อีกแล้ว พอดูบริเวณแมทธิวฮาร์ดิงสแตนเสร็จแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ผมก็ดูเอ๊ะไอ้ข่าวลือที่บอกขยับป้ายโฆษณาจริงปะวะก็เหมือนเดิมนะไม่เห็นมีขยับอะไรเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อข่าวลืออะไรพวกนั้นมากครับ ป้ายโฆษณาของเราเหมือนเดิมทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ตรงตรงนี้จะเป็นพื้นที่ฝั่ง lower นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผู้สื่อข่าวมานั่งดูเกมพวกแมตต์ลอนิซ่าคินเซล่า เจคอบสไตเบิร์กไซมอนจอห์นสันก็นั่งดูเกมตรงนี้แหละครับ อันนี้เป็นห้องแถลงข่าวครับเอนโซมาเรสกาก็จะมาแถลงข่าวตรงนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยเชลซีเคยมาเปิดตัวนักเตะดังๆที่นี่หลายคนนะครับดร็อกบาพวกนี้ แต่ว่าภาคหลังเนี่ยเปลี่ยนไปเปิดตัวที่สนามซ้อมคอปแฮมกันหมดแล้ว เขาก็จะเปิดโอกาสให้แฟนบอลที่มาทัวร์เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้เต็มที่ อันนี้เป็นห้องแต่งตัวทีมเยือนนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกบรรดานักเตะตำนานที่เคยมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ไกด์เขาก็บอกเลยครับว่านักเตะอย่างโรนัลโดที่เก่งมากๆ ยิงที่นี่ศูนย์ประตู ส่วนลิโอเนลเมสซี่ยิงได้แค่ลูกเดียวครับ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ยุคอันโตนิโอคอนเต้ อันนี้เป็นห้องแต่งตัวทีมหลักของเรานี่เลยครับ เสื้อนักเตะ ห้องเหย้าของเรา แล้วก็แน่นอนครับมาทั้งทีคนนี้เขากำลังฮอตครับเอสเตวาลอาฮาอาฮา I like it นะก็อยู่ข้างๆกับเพื่อนบราซิลของเขา นี่เอสเตวาลเสื้อสวยมากๆ แล้วพอดูห้องแต่งตัวเสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงเดินลงไปสู่ผืนหญ้าสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ตรงตรงเนี้ยเวลาเดินผ่านมันก็จะมีเพลงคลอแต่ผมเปิดไม่ได้นะ มันติดลิขสิทธิ์นะ เพลงมันก็จะตื้อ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 เชลซีอ่าเพลงนั้นเลย นี่ครับลงไป ดูบรรยากาศในสนาม ถ้าได้ยินเสียงแตรไม่ต้องตกใจนะครับกำลังเดินทางกลับไทยนะฮะตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ตอนเดินออกมาเนี่ย เราจะเห็นตัวเราเดินผ่านจอมอนิเตอร์ด้วย ดูครับนี่ Petr Boat เดินมาแล้วนี่ก็เป็นกิมมิคของสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนหลังโกลนะครับให้ดูบรรยากาศกันหน่อย เป็นช่วงก่อนที่จะทัวร์ stadium เสร็จนะครับ พอทัวร์เสร็จนะครับ ก็ไปดูกันหน่อยครับ ถ้วยแชมป์โลกมันเจิดจ้าแบบนี้นี่เอง โอ้อะไรจะสวยปานนี้นะครับเชลซีฟุตบอลคลับได้ถ้วยแชมป์โลก แล้วก็อันนี้เป็นถ้วย ยู ซี แอล เขาให้จับด้วยนะ ตอนผมมาหนก่อนเขาไม่ให้จับสองมือนะครับ เขาให้ touch แค่เบาๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนเกมเจอกับอาร์เซนอลด้วยครับ โอ้โห รอบนี้เชลซีจัดเต็ม เอาป้ายเอาธงมาอยู่สองข้างหลังโกเลยนะครับ เห็นไหมเอามาสองอันเลย ปกติมาแค่ข้างเดียวนะครับหนนี้มาสองฝั่งเลย โอ้สุดยอดทั้งตรงเดอะเชดเอ็นแล้วก็แมทธิวฮาร์ดิงสแตนมากันครบ เป็นการปลุกเร้าให้กำลังใจ นักเตะเชลซีกันแบบเต็มที่ นี่ครับเป็นธงที่เห็นทุกถ้วยของเชลซี แล้วก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนที่เชลซีขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของเทรเฟอร์ชาโลบา แต่ว่าจบเกมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคาบีโมดีน่าครับ ให้ดูกันหน่อยว่ามาทริปนี้เจอนักเตะคนไหนเจอสตาฟคนไหนบ้าง คนนี้เป็นนักวิเคราะห์เกมนะครับ คนนี้นะวิลลี่อีซ่าเป็นนักรักบี้นะครับ มาปลุกเร้าพลังใจนักเตะ โอ้โห แกดูซีกับนักเตะเชลซีทุกคนเลยนะ อันนี้เป็นแบร์นาโดคูเอวาครับ โค้ช set piece ของเชลซีนะครับ วางหมากแท็กติกลูกตั้งเตะต้องยกให้คนนี้เลย แล้วก็นี่ครับ กัปตันรีสเจมของเรานะครับ ได้ Man of the Match นัดเจออาร์เซนอลด้วย เจม nice มากนะครับ มาถึงโรงแรมเป็นคนแรกเลย ยอดเยี่ยมมาก เกือบไม่ได้ถ่ายแล้ว แต่ว่าเจมแก nice จริงๆ แล้วก็ที่ฟินสุดๆ ก็มาร์กูกูเรย่าครับ เพราะว่าไม่คิดจะเจอครับ ไปเที่ยวงาน Winter Wonderland กำลังจะกลับอยู่แล้ว บังเอิญเจอกับมาร์กูกูเรย่าพอดี โอ้โห ลูกนี้ฟินมากๆ nice มากๆ แล้วก็ทริปนี้ผลบอลน่าประทับใจ อาร์เซนอลเนี่ยเราเสมอ หนึ่งหนึ่ง อาจจะได้แค่แต้มเดียวแต่ สิบ ตัวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอด แล้วก็เกมที่ฟินสุดคือนัดที่ชนะบาร์เซโลนา สามศูนย์ ใช้เป็นนัดที่ดีสุดตั้งแต่ดูบอลมาเลยครับ ตามนี้ครับ Petr Boat ขอเดินทางกลับไทยก่อนหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ